เอานั่น
เอา
บ่ได้ดอกเนี่ย
โอ้ยมันก็กระโดดออกเลยเฮ้ยน้อยตั้งขึ้น
ตั้งขึ้นดีกัน ตัวนั้นด้วยกันนั่นน่ะ
ตัวนั้นแม่ทำตัวแม่
ขั้นทางหลังก็บอกเว้ย
ทำไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยเออถ่ายไป
ถ่ายทำไมโนตัวใหญ่
ดอก
เอากับตัวนี้จะมาขายมันนี่
เอา
ตัวนี้น้ำ
ตักเอาก่อน
เอาไปปล่อยให้ลูก
กี่ดูถ่ายว่าถ่ายได้ ถ่ายแล้วถ่าย โอ้ยตัวใหญ่มากเลย เออถ่ายแล้วนี่
จะไปตั้งแค่เนาะเอาดิ
เอ้ย เก็บ ไปละ ถ่ายเลยถ่ายแม่ถ่ายจาน
เอ้ยถวายขายรถ
เอาไปเอาเจ๊ไปไป
เจ๊ถ่าย
ก็เอากระมังมา เอาสวิงนี่ไปปล่อย โอ้แม่นเอาไปเลย
มาเอาเชือกมาใส่
เนี่ยมาใส่เลย เอาตัวใหญ่ไปขายจะ10 โลก็ได้ตัว ปลานั่น
เฮ้ยตัวนั้นเอาไปปล่อย
อะไร
แดงๆกูอะเห็นไม่ตูด
โอ้ย
โอ้ยนะมันจะขาด
พี่เอไว้
เอาสันไปทั่วเอาสวิงไปมันทั่ว
จับได้
อะไร
เออเพี้ยนนะไปปล่อยหลายๆนะ
ปลาที่นั่นประเภทเอาไปขายเลย
จะได้แพ้
ถ่ายอะไรเยอะถ่ายหนึ่ง
ที่มาเอาเนี่ย
ถ่ายไปเรื่อยถ่ายปูถ่ายหญ้าไป
มึงจับก็เป็นหรอก
เอาก็เออมาตรงนี้มาตรงนี้มายืนตรงนี้ลูกมา นั่งนั่งนั่งลงนั่งลงเออนั่งถ่ายเลยเออนี่ ถ่ายยังไงถ่ายยังไง ถ่ายยังไง
ถ่ายแล้วตาไม่ต้องไปกด
ไม่นี่มาก่อนเดี๋ยวว่าไปจาก20 ตัว
ถ่ายวิดีโอ
มองไปนู่นมองไปนู่น
ถ่ายวิดีโอไว้เลย
โอ้สู
เลี้ยงไว้หา เดี๋ยวกูด่าเลย มึงคอยเบิ่งเรื่องหน่อยกูด่า
อ๋อนี่เฮ้ย
ไงเลยวะ
เฮ้ย
ตัวยังบ่ใหญ่
มาถ่ายลูกถ่าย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  เฮ้ยยืนตรงนี้แหละ เรียน เรียน นั่งถ่าย
เข้ามาเลยว่ะมันเลือกเอาเลยดีกว่า เสียเวลาเข้ารอยตีนหมดอย่างเงี้ย เชื่อป่ะ ปลาคอหน่อย
เจ้าลากมามันคือเก่าแหละปนิ่เจ้าต้องไปปล่อยก่อน
อืม
ถ่าย
เอาแต่ตัวใหญ่เอาแต่ตัวใหญ่เออน่ะ
ถ่ายไป
เอา
ดอกไม้
ต้องค่อยๆเอาสิแล้ว
เออจะไปเอานั่นซ้ำนี่ก็ได้แล้วล่ะเนาะหนงเนาะผู้ใดทั้งพูดมาแพงคือเอา
นู่นน่ะถ่ายแม่นู่นน่ะ
ไปยังน่ะ
ถ่ายใจเลยถ่ายใจเลย
โอ้โห
ไปตะเคียนไป
มาหาคุณละมือ เสียกูเอา
ถ่ายไปเลยถ่ายไป
นู้นมันอยู่ทางนู้น
ดอกไม้
เดี๋ยวจะต้องไปเอามันพวกนั้นน่ะ
คนไม่แล้วทั้งหน้านะ
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ปลายัง
อยู่ใต้
กูปลาสวายปลาสวายไปปล่อย
กระมัง
โอ้ยมันไปพีแล้วมันหอดพีแล้วพี่
ลูก
มาปล่อยไปปล่อยไปดูเลนปลาสวายใหญ่ๆน่ะ
เอาแต่ตัวนึงยี่ไปห่อหมก
เอา ไปปล่อยเลย
มันจะไปปล่อยไหม
เอาอยู่นะโอ้ยย่านเว้ย
ว่ามันขึ้นก่อนมันมียางเหยียบอยู่นี่
เหรอ
มันเป็นพวกอ่ะ
ในป่า
นั่นแหละ
นี่
ว้าจับกูหน่อยมาเอาแม่นี่
เดี๋ยวพ่อไทย
นี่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  เอ้ยเข้าเลยเฮ้ย
ได้แล้ว
เอาไปปล่อย
ไปไปยังลงไป
เอาไปปล่อย
โอ้โห
มาไปแล้วไปปล่อยมึง
เอาใส่ถังไปกันเลยฮะ
ตาดูก่อน
เอาเนี่ย
เอาดูก่อนโอ้ย
เอาใส่ถังนี่ไปปล่อยเนี่ยเอา
เฮ้ยเฮ้ย
มา
ไปไปไป
สามตัวน้อยมันเอาในบนมือแม่สองตัว
เอานี่เอาใส่นี่
แต่ปลาสบายไม่ได้หนีบนมือนี่มัน
ซ้ำนี่มันเข่าห้อยเข่าไงมึกกล้าบรดเลยเนี่ย
นี่เอา
ไม่ต้อง
ตายยังไง
ไปปล่อยไก่เดี๋ยวมันจะตาย
โอ้ยังมีแต่ปลาสวายตัวใหญ่มาให้ตัวนึง
เอามาปล่อยมาไปหน่อยหน่อย
ไอ้นี่เดี๋ยวเอาตัวเนี้ย
โอ้ยไปปล่อยแล้วไป
เดี๋ยวได้อีก
เอาดีๆนะมา
ไปครับตัวที่สอง เก้ไปไหม
ไปรถไป
ถ่ายไว้แล้ว
อุ่นกิน แล้วพ่อไปเห็นมือหน่อย
มันเกาะ
ตายยังไงน่ะ
มานู่นน่ะ
ไปนี่ไงเก็บไว้ไม่ต้องเอา
ถ่ายนู่นน่ะ
โอนโอนโอนไปเอาใส่
ไปปล่อย เก็บไว้ไม่ต้องเอาไปปล่อย
เอานะ
เอาใส่ถังลูก
ใส่ถังไว้ก่อน
เที่ยตาเดี๋ยวไม่ได้กิน
แล้วก็วิ่งมา
อ่ะ
ไม่ต้องไปลากมันแล้ว
แล้วมาเมียนอยู่นี่นะปลานั่นเอาเนี่ยดอง อันนั้นปลาตัวนั้นกินอยู่นี่ เห็นไหม เอาตัวนี้ไงเนี่ย
เดี๋ยวไปตักบอก หาตัวมันก่อน
ปลาพ่อไปเห็นมีแล้วดอก ไหน
นี่
นี่ไหน
นี่ต้มหรอบ่ ที่ต้มลาย
ไม่เป็นงมเอา
ไปถ่ายเลยถ่ายดินทำไม
มาโอนไปเอาไปเปลี่ยนสวิง
ไปเอาเร็ว
ยังไม่ได้จะตีได้กี่
นี่เอาไปปล่อยเรือไงนี่
น่ะรถขั้นอย่างไรมึกจัดการเนี่ย
ฮะแม่
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
อยู่หันแหละ
ไหนยัง
เดี๋ยว
นี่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 
นั่นนั่นนั่นพี่
ไปช็อตเฮ้ย
ปะคอ
ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่เลยน่ะ
ไงเว้ย นี่แม่
อะไรนี่ปลานี้
ถ่ายแล้ว ถ่ายดิเก้ปล่อย
เดี๋ยวด่างนี่ไหน
กูว่าอยากด่างมันเลยดิ
เก๊ นี่
อู้ไปละ
เราตั้งแขน
เห็นไหม คนถ่ายเองไง
โอ้ยบนต้นมะพร้าวพ่อน้ำไว้
อะไร
นี่นอกคือกันนี่
เนี่ยปลานี้
หน่อยรถแม่
จอยจอย
เจ๊
อ่ะ
หยุดใช่ไหม เฮ้ยชุบ
ดูนะ
เขาบอกว่าอย่าจับปลาสองมือ พ่น
เอามา <laughs> แล้วมันจะไม่ได้
แล้วมันจะไม่ได้
เอาเรื่องมึงทายหาโคตรพองอยู่บ่
ทำไมมันจะไม่ได้
เอา เฮ้ยจุ๊บ
แม่ไปเอาตรงมุมแม่นู่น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 เฝ้ามุมแหม